ชมค่ะและนี่แหละค่ะคือบรรยากาศงานนะคะ ที่ยิ่งใหญ่อลังการแห่งปีค่ะ กับงาน The Best of K Beauty Awards 2022 ค่ะ คุณผู้ชมคะคุณหน้าผู้ที่ได้รับรางวัลของใหม่วันนี้หรือเปล่าคะนี่คือเจ้าของชานพเก้าแล้วก็ทีมผู้บริหารชานพเก้าสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตถามเลยเพราะว่าเป็นเจ้าแม่กวาดรางวัลมาเยอะมาก ครั้งนี้รางวัล The Best of K Beauty Award เป็นรางวัลที่เท่าไหร่แล้วคะ
เป็นรางวัลที่ 11 แล้วค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างกับรางวัลนี้
ตื่นเต้นทุกครั้งค่ะ ค่ะ เป็นเกียรติมากค่ะ แล้วก็รางวัลนี้ก็ภาคภูมิใจ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นรางวัลเกี่ยวกับความสวยความงามค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะถือว่าแสดงว่านพเก้าของเราคุณผู้ชมนอกจากจะเป็นชานพเก้าแล้วเห็นว่ามีเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่เป็นนพเก้าด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เราเพิ่งแตกลายค่ะ จริงๆแล้วเป็นสายสุขภาพ แต่ว่าความสวยความงามก็เป็นสุขภาพด้านหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ค่ะ เราก็ต้องควบคู่กันไปค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามพี่ป่านทางด้านนี้บ้างดีกว่านะคะเนื่องจากว่าเป็นหนึ่งในผู้บริหารด้วยใช่ไหมคะพี่ป่านคะวันนี้ของเราพอก้าวกระโดดไปแล้วมารับรางวัลแบบนี้ส่วนตัวรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ
ภูมิใจมากค่ะ ทุกก้าวของนพเก้านะคะ มันเปรียบเสมือนกับเป็นตัวแทนเล็กๆของประเทศของเราด้วยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะเป็นรางวัลที่ 11 อย่างที่พี่พรบอกค่ะ เราจะก้าวต่อไปค่ะ ไม่หยุดแค่นี้นะคะ
ค่ะทีนี้ขออนุญาตถามพี่หนุ่มบ้างนะคะเป็นคุณผู้ชายวันนี้มารับรางวัลแบบนี้พี่หนุ่มรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ยินดีกับครูวิพรด้วยนะครับ วันนี้นะครับผลิตภัณฑ์ของนพเก้านะครับ ก็มีสาย beauty นะครับซึ่งเป็นแป้งนะครับ ผู้ชายก็ใช้ได้นะครับ พี่หนุ่มกับพี่อูก็ ตบหน้ามาเหมือนกันนะครับ ด้วยแป้งสมุนไพรนะครับ ก็
ค่ะ
มีทั้งลิปสติกด้วยนะครับ แล้วก็แป้งพับนะครับ ก็ฝากถึงทุกคนนะครับ ฝากถึงลูกค้านะ เป็นแป้งสมุนไพรนะครับ ทำมาจากธรรมชาติเนาะก็ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ ก็ฝากผลิตภัณฑ์สินค้านพเก้าไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะพี่พรค่ะเรื่องน่ายินดีอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะนพเก้าแบรนด์นี้อยู่เบื้องหลังความสวยความงามของเหล่าผู้เข้าประกวดด้วยนี่อัปเดตได้ไหมคะว่ายังไง
อ๋อค่ะ ก็วันที่ 21 นี้จะมีการแถลงข่าวนะคะว่าแบรนด์นพเก้าค่ะได้เป็นสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการให้กับมิสแกรนด์นครสวรรค์นะคะ
ค่ะ
ก็เราก็ดีใจค่ะ เพราะว่ามาสายสุขภาพสายสวย เราก็ได้นำแป้งลิป แล้วก็เซรั่มผมที่กำลังจะเปิดตัว ปีหน้าค่ะ ไปสนับสนุนให้กับมิสแกรนด์ค่ะ ผู้เข้าประกวดก็จะแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางของเราจนจบรายการเลยค่ะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจ อยากจะแบบเอ๊ะทดลองผลิตภัณฑ์อยากจะสุขภาพดีหุ่นดีสวยแล้วก็หล่อกันทั่วหน้าอย่างเงี้ยค่ะ ติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะพี่พร
ค่ะ สามารถ search ไปได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google TikTok หรือว่าเพจหลักของแบรนด์นพเก้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
พิมพ์คำว่านพเก้าก็จะเจอเราทุกช่องทางเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ในส่วนของทั้งเป็นเจ้าของชานพเก้าด้วยนะคะ แล้วก็คณะผู้บริหารนะคะ ทีมบริหารของชานพเก้าวันนี้ที่สละเวลามาให้เราได้สัมภาษณ์กันขอบพระคุณนะคะทุกพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ